สนับสนุนโดย
ที คิว เอ็ม หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ง่ายประหยัดครบวงจร
ที คิว เอ็ม ที่ปรึกษาประกันภัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Daradaily Art Show ค่ะกับโยธกาจุโลบนค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการทั้งในและต่างประเทศนะคะและแน่นอนค่ะเราจะต้องไปสัมภาษณ์นะคะศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปพบกับศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะคะเขาอุบไว้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ใครหลายคนเลยนะคะต้องไปพบกับนิทรรศการดีๆที่นี่เลยค่ะที่หอศิลป์วังหน้านะคะแต่จะเป็นนิทรรศการของใครนั้นต้องติดตามกันในรายการค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโย
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะเป็นศิลปินนะคะเจ้าของนิทรรศการในวันนี้นะคะอาจารย์สมศักดิ์นะคะ
โอ้ ครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวเนี่ยอุ๊ยตายแล้วมารบกวนคุยกับบรรดาเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับเพื่อนฝูงกันนะฮะแล้วเราก็คุยกันได้
ค่ะถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวโยขอเข้าไปดูนิทรรศการด้านในด้วยนะคะ
นะ ครับเชิญฮะเชิญเลยครับคุณโยฮะเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะอาจารย์คะค่ะ ค่ะอุ้ยนิทรรศการคนเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
เชิญครับคุณโยครับ โอ้ไม่เยอะครับครับก็ก็ทยอยทยอยกันมานะครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะถามอาจารย์นิดนึงว่า
ครับ
นิทรรศการครั้งนี้นี่นี่จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เออจริงๆสำหรับตัวผมเนี่ยเป็นการแสดงเดี่ยวครั้งที่ห้าซึ่งจริงๆแล้วครั้งสุดท้ายของผมเนี่ยคือจัดขึ้นเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดมันทิ้งช่วงห่างถึงยี่สิบห้าปีนะครับนานมากเลยก็เพราะว่า
อืม โอ้โห ค่ะ ค่ะ
งานหน้าที่ราชการของเราฮะทำให้เราไม่สามารถที่จะมีนิทรรศการเดี่ยวมาได้เลยหลังจากครั้งที่สี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อผมเกษียณอายุราชการแล้วก็มีเวลาทำงานมากขึ้นก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าละซึ่งใช้เวลาประมาณสองปีในการสร้างงานชุดนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก่อนอื่นเลยต้องถามว่าทำไมถึงได้เกิดนิทรรศการครั้งนี้ขึ้นมา
ครับ เออจริงๆถ้าจะพูดมันก็เหมือนคุยอวดตัวฮะ
อือฮึ
ความที่เราเป็น จิตรกรที่สร้างงานศิลปะเขียนภาพเขียนเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราหยุดหยุดไปได้ยังไง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นี่สิ่งนี้เป็นเป็นชีวิตจิตใจของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำมาอยู่ตลอดเวลาขณะที่ทั้งความคิดทั้งสิ่งที่พลัง
ค่ะ ค่ะ
ในในในการสร้างสรรค์ของเรายังมีอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไปเนี่ยมันคงไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็มันทิ้งไม่ได้ในวงการศิลปะถ้าเผื่อใครสักคนหนึ่งไม่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มันเท่ากับว่าตายไปจากวงการศิลปะเลย
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสที่เราต้องรีบทำขณะที่ไอเดียความคิดพลังยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ อือฮึ พลังสำหรับ
อืม
การจัดนิทรรศการครั้งนี้คืออะไร
โอ้โห
เพราะว่าภาพแต่ละภาพนี่โหพลังเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ <coughs> ก็ต้องบอกว่าหนึ่งมาจากแรงกระตุ้นของ
ค่ะ
สภาวะรอบตัวของเราไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางสังคมการเมืองหรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในช่วงประมาณ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมานี้
ค่ะ
สำหรับในบ้านเมืองของเรา
อือฮึ
นะสิ่งเหล่านี้มันมันหล่อหลอมแล้วมันก็ฝังแน่นอยู่ในอนุสติอยู่ในความรู้สึกตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
งานที่เราแสดงออกมาเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงความรู้สึกตัวตนที่เรามีต่อสภาวะแวดล้อมเหล่านี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์ของบ้านเรามันไม่สงบมันไม่มีความสุขความเรียบร้อย
ค่ะ
สิ่งที่เราแสดงออกมามันก็คือความคิดของเราที่มีต่อสภาพแวดล้อมมันก็
ค่ะ ค่ะ
รุนแรงตามไปด้วยอันนี้ก็คือสะท้อนสิ่งที่เราได้รับความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
จากสิ่งรอบตัว
อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยพาชมอะทีละภาพดูภาพที่อาจารย์ชอบหรือที่ว่าโอ้โหภาพแกนๆเลย
ครับ โอ้ทีละรูป ครับผมทีละรูปเลยนะฮะ
อ่า ค่ะ อย่างภาพนี้
คือที่จริงแล้วหลายคนถามผมฮะว่าชอบรูปไหนจริงๆแล้ว
ชอบหมดทุกรูป
ในแต่ ในแต่ละรูปเนี่ยมันก็มีดีนะมีส่วนที่ดีมีเรื่องราวของมันเองในตัวมันเองนะอย่างเช่นอย่างรูปเนี้ยรูปนี้ชื่อชื่อชื่อรูปว่าช่วงเวลาวิกฤต
ค่ะมีเรื่องราวของมัน ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกว่าเมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์ที่มันวิกฤตไม่ว่าจะเป็นการเมืองก็ดีหรือเป็นวิกฤตที่ขณะที่ยกตัวอย่างเช่นภัยพิบัติกำลังจะมาแล้วเนี่ยอารมณ์จิตใจของเราเนี่ยมันรู้สึกภาวะพวงตื่นเต้นและหวาดระแวงหวาดกลัว
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นงานที่มันออกมาเนี่ยมันก็แสดงภาวะของอะไรละฮะของความรู้สึกที่มันรุนแรงที่มันเป็นสีสันที่
ค่ะ
สด
กดดันด้วย
กดดันและจัดจ้านใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่
อือฮึ ค่ะ มันเหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนตอนที่ช่วงน้ำท่วมค่ะ
ใช่ครับ
บ้านเราหรือไม่บ้านเราจะท่วมหรือไม่ท่วม
เออใช่ครับลักษณะอย่างนั้น
ช่วงนั้นจะกดดันมากอือฮึ
นะเราไม่มีวันวันได้รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าชุดนั้นเนี่ยสีหวานเจี๊ยบมากค่ะอาจารย์
เออชุดไหนครับ นะฮะ
ค่ะ นะคะ อย่างนี้ค่ะงานชุดนี้ค่ะ
นี่นะฮะชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
ชิ้นนี้เองเนี่ยก็คือ ตั้งชื่อเลยครับว่าเหมือนชื่อนิทรรศการเลยคือ Dystopia
โอ
เห็นไหมฮะมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายๆว่าเป็นความรู้สึกที่มีต่อภาวะบ้านเมืองสังคมของเราเลยโดยตรง
้ ค่ะ อือหือ
นะครับขณะที่เมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ยเราแตกแยกกันอย่างชัดเจนเราแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมีการต่อต้านมีการใช้กำลังรุนแรงซึ่งกันและกันสภาพบ้านเมืองมันก็ออกแดงฉานไปด้วย
ค่ะ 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 อือหือ ค่ะ
นะด้วยความร้อนความตก
อือหือ
ตกตื่นตระหนกอะไรอย่างทำนองนี้นะครับครับ
ค่ะอือหือ ในขณะเดียวกันนะคะ มีคนบอกว่าอาจารย์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใช้สีหวาน
ใช่
อืมแต่การที่เป็นคนที่ใช้สีหวาน แต่ต้องมาสื่อถึงความแบบกดดันอาจเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงคะ
เออจริงๆแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับศิลปินเนี่ยไม่สามารถที่จะเกาะยึดติดกับสิ่งที่เป็นผลงานเก่าๆล่าง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะที่เราเคยทำมาแล้ว
ค่ะ
ศิลปินจะต้องปรับตัวแล้วก็สามารถที่จะ รับสถานการณ์
ค่ะ
ในความรู้สึกที่เป็นความจริงใจของตัวตนของเรานะฮะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อเราพบภาวะของความรู้สึกที่มันอีกเป็นอีกแบบนึงเนี่ย
ค่ะ
แล้วความรู้สึกของเรามันเป็นเป็นไปอย่างอย่างจริงใจนะมันก็จะเปลี่ยนไปเองครับมันมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสแสร้งหรือต้องการให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
นะครับ
แต่ในนี้เห็นนิทรรศการในครั้งนี้มีทั้งภาพที่ทำที่บนแคนวาส
ครับ
และบนกระดาษอ่านะคะ
บนกระดาษใช่ครับผมฮะ
และกระดาษไซส์ใหญ่มาก
อ่า <laughs> ครับ
<laughs> กระดาษไซส์ใหญ่มาก
ฮะ
เนี่ยค่ะก็คือว่าอาจารย์ก็จะคือจะสื่อออกมาให้เห็นนะคะที่ความแตกต่างกันถูกไหมคะ
<coughs> ครับ อืม ครับใช่ครับใช่ครับ
อย่างภาพอีกภาพหนึ่งที่โยอ่ะรู้สึกตะการตานะคะ
อืม อืม
ภาพนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะเห็นภาพก็จะเป็นลายเส้นเยอะใช่ไหมแต่ภาพนี้อ่าภาพนี้จะมีความแตกต่างจากภาพอื่น
อ๋อภาพนั้นนะฮะ อ่าแต่ภาพนี้ อ่ามันมันจะเป็นแมสมากกว่าคือหมายความว่ามันอาจจะเห็นเส้นเห็นรายละเอียดน้อยแต่เพราะว่าภาพนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นพลังของพายุฮะ
ค่ะ อือฮึ อืมใช่ค่ะ
พลังของพายุที่หมุนตัวนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปทำลายนะฮะสิ่งต่างๆนะครับแล้วรูปเนี้ยเขียนขึ้นด้วยเทคนิคสีน้ำบนกระดาษนะแผ่นใหญ่
ค่ะ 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 อือฮึ
ก็ขนาดมันก็คือเมตรแปดสิบคูณเมตรสามสิบเซนติเมตรนะฮะก็ก็หมายความว่าภาพนี้เราใช้ระยะเวลาในการสร้างสรรค์มันด้วยด้วยความฉับพลันด้วยความรวดเร็วแล้วก็ใช้ความชำนิชำนาญในการป้าย
ค่ะ อือฮึ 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 อือฮึ
นะในการระบายสี
ค่ะ
ศิลปะของการเขียนสีน้ำผมคิดว่ามันมีความพิเศษในตัวของมันเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้เขียนจะต้องมีความ เชี่ยวชาญ
ค่ะ
มีความแม่นยำแล้วก็รู้จังหวะ
ค่ะ
ระหว่างระดับของสีกับน้ำหนัก
ค่ะ
ของน้ำนะว่ามันจะต้องมีความ
ค่ะ
แตกต่างมีอะไรละฮะมีมีค่าเฉลี่ยของน้ำปริมาณเท่าไหร่กับจำนวนเนื้อสีเท่าไหร่เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันแสดงความรู้สึกได้อย่างเช่นท้องฟ้าที่มืดครึ้มเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้มืดดำตันมันก็เหมือนกับมันมีละอองของฝนนะมีละอองของ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เมฆหมอกที่มันคลุมตัวอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะอือฮึ
นะแล้วก็การตวัดป้าย
อือฮึ
วงรีที่มันเหมือนกับดวงตาของของท้องฟ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมันก็เหมือนกับไอ้ไอ้เฮอริเคน
ค่ะ
นะที่มันพัดหมุนติ้วอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นมันต้องอาศัยความชำนาญ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝีไม้ลายมือในการกวาดลูกใหญ่
ก็ถึงบอกไงคะคุณผู้ชมว่าถ้ามานิทรรศการนี้นะจะเห็นเทคนิค
ๆอ่า
นะคะไม่ใช่เพียงแค่แคนวาสละ
ใช่ครับ
เทคนิคการวาดสีน้ำที่เป็นแบบนี้ซึ่งต้องใช้ความฉับพลัน
ใช่ครับนะ
นะคะการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว
อ่าใช่
และก็ต้องวางสีดีไม่งั้นเน่า
ครับถูกต้องถูกต้องครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะมีให้เห็นแน่นอนอาจารย์คิดว่าอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านหามานิทรรศการนี้เขาได้รับอะไรจากนิทรรศการในครั้งนี้คะ
<coughs> ครับ ครับอย่างน้อยอันแรกก็คือศิลปะ
ค่ะ
นะให้เขาได้รับรสของศิลปะนะที่มันมี รสชาติที่อาจจะแตกต่างจากภาพเขียน
ค่ะ
แนวธรรมชาติที่เหมือนตาเห็นอันนี้เป็นเป็นงานนามธรรมซึ่งผู้ดูอาจจะสามารถใช้จินตนาการในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดแล้วก็ฝัน
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ซึมซับเอาศิลปะของการเขียนสีน้ำของการเขียนสีชุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉ่ำว่าเขาใช้เทคนิคอย่างไรเขาเขียนด้วยวิธีอย่างไรและขณะเดียวกันได้ชมภาพเขียนขนาดใหญ่ที่เป็นสีอะคริลิกนะที่มีการใช้เทคนิคหรือรูปทรงที่มันเหมือนกับตาเห็นแล้วมันถ่ายทอดความคิดเหล่านั้นออกมาได้อย่างไรนี่คือสองสิ่งใหญ่ๆฮะคือตัวศิลปะกับตัวเนื้อหาเรื่องราวที่ผมคิดว่าเรื่องราวเนี่ยอย่างน้อยก็จะช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราแล้วก็เข้าใจธรรมชาติให้มากขึ้น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรียกว่าโอ้โหนี่สุดยอดกับนิทรรศการในครั้งนี้ แต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันในช่วงหน้าค่ะ
ขอขอบคุณ
ที คิว เอ็ม หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ง่ายประหยัดครบวงจร
ที คิว เอ็ม ที่ปรึกษาประกันภัย